อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธปะควาพุทธังปะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตปะควตาธรโมธรรมังนัมสามิ สุปฏิปันโนพระกวโตสาวกสังโคสังคังนะมามีอหังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรณีนสหะปัญจะศีลานิยาจามะทุติมะทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสรณีนสหะปัญจะศีลานิยาจามะตาติยัมปี มายัางพันเตวิสุงวิสุงลักขณะทายาติสรณีนาสาหาปัญจศีลานิยาจามาณโมตสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะณโมตสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะณโมตสสะปะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสรนังขจามิ ธรรมังสารังขจฉามิสังฆังสารังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารังขจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารังขจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารังขจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารังขจฉามิตาติยัมปิธรรมังสารังขจฉามิ ตติยมปิสังคังสระนังคัจามิติสระคมางนิธิตังปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะททางสมาธิามิอะธินาธานาเวรมณีสิกขาปะททางสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจรา เวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิมุสาวาธาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิสุราเมรยะมชประมาทัานาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาประธานิสีเลนสุขติงยันตี สีเลนะโพคะสัมปทาสีเลนะนิปติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยนะโมตัสสะปะกาวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอระหังส um ัมมาสัมพุทโธวิชชาจลณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาตีอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจลณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทธโธพระควาตีอิติปิโสพระควาอระหังสัมมาสัมพุทธโธวิชชาจรณะสมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานางพุทธโธพระควาตีนะโมตัสสะประกวโตอระหโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระกวโตอระหโตสัมมาสมพุทธสะ นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมโพธิส ah. ัตโตอาคันต ah. ิมายะอิติปะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติปะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติปะคะวาสาธุสาธุสาธุ